ชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2569 เป็นปีของการสร้างฐานใหม่แล้วเติบโตแบบมั่นคง ปีนี้ไม่ใช่ปีรีบไม่ใช่ปีเสี่ยง แต่คือปีที่คุณสร้างสิ่งที่อยู่ได้นาน ทุกอย่างที่คุณตัดสินใจปีนี้จะส่งผลยาว 3-7 ปี ปีนี้จักรวาลนะฮะไม่ได้บอกว่าคุณอยากได้อะไร แต่ถามว่าคุณจะยืนอยู่ในมาตรฐานระดับไหน ดาวพฤหัสบดีนะฮะอยู่ราศีกรกฎช่วงกลางปีนะครับ ช่วงต้นปีก็อยู่ราศีเมถุนนะครับ เป็นเรือนการเงินของคุณ มันบอกถึงว่าการเงินไม่ขาดนะบางคนมีโชคเรื่องเงินนะครับ บางคนเกิดแหล่งรายได้ใหม่นะครับ บางท่านนะครับมีช่องทางใหม่ในการทำมาหากินนะฮะต้องบอกอย่างนี้ว่านะครับ ตั้งแต่ต้นปีดาวอังคารก็เดินได้ตำแหน่งมหาอุดตั้งแต่ 15 มกรานะครับ มีพลังสูงนะครับในการขับเคลื่อนเป็นแรงผลักดัน การตัดสินใจและการกล้าลองสิ่งใหม่ ฉะนั้นในเชิงพลังงานปีนี้นะครับ นี่คือปีสลัดตัวตนเก่า สร้างตัวตนใหม่ที่มีมูลค่ามากขึ้นฉะนั้นการงานนะฮะดาวราหูเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีไปตลอดปีนะครับ บางคนได้งานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ มันยังมี keyword อีกอย่างหนึ่งว่าสร้างสิ่งที่ถือเป็นของคุณจริง ๆ คุณจะเหนื่อยคิดมากกว่าเหนื่อยลงแรง แต่ปีนี้นะครับความคิดของคุณจะเริ่มสร้างผลลัพธ์เป็นเงินได้ เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเปลี่ยนแนวธุรกิจ หรือเริ่มทำงานแบบมีความหมายมากขึ้น สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คอนเทนต์ความรู้ หรือกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายที่คุณทำคนเริ่มมาขอคำแนะนำมากขึ้น คุณจะไม่ใช่ผู้ตามอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผู้นำในพื้นที่ของตัวเอง บางคนนะครับเปลี่ยนจากงานประจำเป็นธุรกิจส่วนตัว บางคนเปลี่ยนธุรกิจส่วนตัวไปอีกแนวหนึ่ง คานจุงเนี่ยเขากล่าวว่าสิ่งที่คุณตามหากำลังตามหาคุณเช่นกัน นักจิตวิทยาระดับโลกเนี่ย เขาบอกว่า เขาเป็นนักโหราศาสตร์ที่ศึกษาวิชาโหราศาสตร์จริง ฉะนั้นในปีนี้จากมุมดาวที่สะท้อนเนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ยนะครับ งานที่ใช่จะดึงคุณเข้าหามันเอง หน้าที่ของคุณคือไม่ปฏิเสธตัวเอง การเงินปีนี้นะครับ ดาวพฤหัสเคลื่อนในเรือนการเงิน แม้ได้ตำแหน่งปะแต่มาจากเรือนลาภะมันหมายถึงช่วงมกราจนถึงพฤษภาเนี่ยนะฮะลาภะกระดุมพระบางคนเกิดแหล่งรายได้เพิ่มแหล่งรายได้เสริมนะฮะมีหรือใช้ความรู้ตัวเองในการพัฒนาต่อยอดให้ได้เงิน บางท่านมีแหล่งรายได้จากต่างประเทศ บางคนได้เงินมรดกได้ทรัพย์สินจากคนเจ็บคนป่วยคนตาย หรือมันบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ใครทำนำเข้าส่งออกแบบนี้ดี หรือมันบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ connection เครือข่ายจะนำทรัพย์สินเงินทองมาให้สร้างเครือข่ายให้มากๆ เพราะว่าต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่า เมื่อพฤหัสเคลื่อนในเรือนเงินนะครับ เงินของราศีพฤษภปีนี้จะมาแบบสม่ำเสมอ มองเห็นเป็นโครงสร้างเก็บได้จับต้องได้ไม่ใช่เงินหวือหวาแต่เงินฉลาด แต่มีจุดทองสำคัญครึ่งปีหลังพฤหัสเข้าภพที่3นะครับ เป็นดาวโชคลาภดาวสุภเคราะห์นะที่ให้ผลแห่งโชคลาภนะฮะต่างๆ แล้วก็บุญเก่า เข้าภพที่3 มันเลยเป็น keyword ชีวิตคุณเนี่ยนะฮะช่วงประมาณพฤษภานะเป็นต้นไป เงินจะมาจากการพูดการสอนคอนเทนต์รีวิวการขายของหรือการเป็นตัวเองแล้วมีคนเชื่อเงินจะมาเพราะการสื่อสาร เงินจะมาเพราะมิตรสหายเพราะเครือข่ายยิ่งมีการคบค้าสมาคมกับคนในวงกว้างมากขึ้นเท่าใดเป็นลาภผลให้กับคุณมากขึ้นเท่านั้นบางคนได้เครือข่ายกว้างขวางใหญ่โตมากขึ้นเสียงของคุณคือเงิน ของคุณเพราะนั้นนะครับปีนี้นะครับคุณจะไม่ทนความสัมพันธ์ที่ทำให้เหนื่อยนะครับคุณจะเลือกความมั่นคงของหัวใจมากกว่าแรงดึงหรือเสน่ห์ชั่ววูบถ้าคุณมีคู่จะคุยกันเรื่องบ้านอนาคตการสร้างสิ่งร่วม จะเข้าใจภาษาความรักของกันมากขึ้นนะครับความสัมพันธ์นิ่งขึ้นไม่ผันผวนถ้าคุณโสดคุณจะดึงดูดคนที่รักคุณแบบให้พื้นที่ไม่กดดัน ความสัมพันธ์เริ่มแบบเพื่อนเป็นคู่ชีวิต ไม่ใช่รักเร็วแต่มั่นคงและลุ่มลึกฉะนั้นในด้านจิตใจปีนี้นะครับผมจะให้ keyword คุณว่าความช้านั้นคืออำนาจของคุณในปีนี้ชาวพฤษภ คุณไม่ต้องรีบเหมือนคนอื่นเพราะจังหวะของพฤษภเนี่ยนะครับคือจังหวะของต้นไม้ใหญ่ ไม่ได้โตเร็วแต่มั่นคงแข็งแรงและอยู่ได้นานอย่าง วิกเตอร์แฟรงเคิลนะครับเขากล่าวไว้ว่า ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่คุณตอบสนองมีพื้นที่เสมอปีนี้คุณจะเลือกตอบสนองอย่างมีสติ และนั่นทำให้คุณชนะอย่างผู้ใหญ่ ต้องบอกว่าธีมปีนี้นะครับชาวราศีพฤษภนะฮะปีที่จะมีโอกาสงานใหญ่งานเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อยอดนะครับนะมันบอกอีกอย่างหนึ่งว่างานไหนดีจะดีให้เห็นนะครับงานไหนไม่ดีอาจจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับฉะนั้นธีมปีนี้ผมให้ keyword สั้นๆว่า เป็นปีที่คุณควรสร้างพื้นฐานที่ไม่มีใครสั่นคลอนได้ ดาวกำลังบอกคุณว่า คุณควรใช้ keyword นี้นำทางชีวิตฉันเดินอย่างมั่นคงทุกก้าวของฉันมีคุณค่าและฉันสร้างชีวิตที่อยู่ได้อย่างมีเกียรติฉะนั้นนะในปี 69 เนี่ยนะครับราศีพฤษภคือปีแห่งสิ่งที่ยืนยาวและขึ้นสถานะอย่างสง่างามฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากให้ผมตอบแบบไหนเช่นเป็นแผนรายเดือน 12 เดือนแผนการสร้างรายได้จากตัวตนหรือบทสรุปนะในปีนี้นะในเรื่องต่างๆเด่นๆนะพิมพ์บอกผมใต้วิดีโอนี้คือช่วงนี้นะฮะมันมีพวกสงครามการค้า ทองคำผันผวนค่าเงินผันผวนเศรษฐกิจโลกไม่นิ่ง โรงงานปิดนะฮะชีวิตมันต่อไปเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรแน่นอนอีกต่อไปนอกจากการที่เรามีการวางแผนชีวิตที่แม่นยำเราจะใช้อะไรล่ะในการวางแผนชีวิตที่แม่นยำและหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในยุคนี้นะฮะมีมากว่า 5,000 ปีแล้ว นั่นคือโหราศาสตร์ ไม่ใช่แค่เพื่อจะมาตอบว่าชีวิตจะดีหรือไม่ดีนะโหราศาสตร์เป็นศาสตร์ในการอุปมาอุปไมยดวงดาวมาอ่านชีวิตเป็นแผนที่ชีวิตวางแผนว่าเราควรทำอะไรเมื่อไหร่ทำอย่างไรจึงไม่พลาด นะครับคือผมจะเล่าให้ฟังผมเริ่มพยากรณ์ดวงชะตาเป็นตั้งแต่อายุ 12 วันทุกวันนี้เป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ นะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็ดูเล่นๆกับให้กับเพื่อนแล้วเพื่อนมันแขนหักจริงอ่ะ ทายดวงครั้งแรกอ่ะนะฮะผมศึกษามาจากคุณพ่อตั้งแต่เด็ก คือผมดูดวงมาเป็นหมื่นดวงนะอันนี้รวมกับดูเล่นๆด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งในเคสที่ผมไม่มีวันลืมเนี่ยมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขามาจองคิวดูกับผมใหม่แล้วเขาก็บอกเรื่องราวของเขาแต่ก่อนเขาแบบแฝงตัวเขาบอกคล้ายๆว่าโทรมาเขาบอกแค่วันเดือนปีเกิดแล้วผมทายเขาแบบเสียหายหมดผมทายเขาไป32ข้อเขาบอกว่าเกิดขึ้นจริงเลยทั้งหมด31ข้อไม่เกิดอยู่ข้อเดียว คือชีวิตเธอเนี่ย บอกว่าตอนอายุ30ปีเนี่ยมีเงินเป็นพันล้านทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยเป็นพันๆล้านแต่เธอมาวิบัติตอนอายุ39นะฮะซึ่งตรงตามที่ผมทำนายทุกอย่าง นะทำให้เธอแบบเชื่อเรื่องนี้มากก็เลยกลับมาดูแล้วก็โทรมาเหมือนแบบเสียงสั่นแล้วก็บอกว่าน่าจะเชื่ออาจารย์ตั้งแต่แรกจะได้วางแผนถูกจะเชื่ออาจารย์ตั้งแต่แรกจะได้วางแผนถูก เพราะนั้นคุณเห็นไหมเขามีเป็นพันล้านก็ยังหมดเพราะนั้นคุณต้องมีศาสตร์ในการ วางแผนชีวิตนั่นคือโหราศาสตร์ในคอร์สนี้นะผมมีคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าโหราศาสตร์ประยุกต์จากคนที่ไม่มีความรู้เลยนะจนพยากรณ์ดวงได้นับจากศูนย์เลยคือมีลูกศิษย์ผมเนี่ยหลายคนนะที่เขาไปเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพหรือบางคนเนี่ย เป็นหมอเป็นแพทย์ก็มีเขาเรียนไปเพื่อเป็นแนวทางบางคนเป็นนักลงทุนนะฮะคือเป็นแนวทางอันนี้รุ่น5มีผู้เรียนกว่า100คนแล้วนะรุ่น5เนี่ยนะครับฉะนั้น ห้ามพลาด คือคอร์สเนี้ย บางท่านนะ เป็นลูกศิษย์ผมมีแฟนมีสามีเนี่ยที่ต่างประเทศตอนแรกเขาก็ทำงานประจำแหละ แต่ทีเนี้ยเขาเรียนไปเพื่อเป็นแผนที่เฉยแต่เขาไปดูดวงเล่นๆให้ญาติตอนแรกให้ญาติให้เพื่อนร่วมงานให้เพื่อนฝูง แล้วทีเนี้ยมันแม่นแล้วเขาก็ปากต่อปากเขาก็เลยลองเก็บค่าครูหลักร้อย พอมันผ่านไป1ปีเนี่ยเขาติดต่อมาบอกอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่ารายได้เขามันโตเลยกลายเป็นเดือนละเฉียดแสนก็มี นะจนต้องลาออกจากงานประจำอย่างเงี้ยนั่นแหละถ้าคุณรู้จริงนะผมแนะนำให้คุณเรียนจากผู้มีประสบการณ์อย่างผมศึกษามาตั้งแต่อายุ12ผมก็จะกลั่นกรองเอาเฉพาะที่ใช้ได้จริง นะฮะผมทำเป็นวิดีโอเป็นตอนๆสั้นๆไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์ถามใต้วิดีโอผมจะตอบคุณเหมือนเรียนตัวต่อตัวเลยนะครับผมตอบเองฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่แค่สอนดูดวงแต่มันคือบทเรียนชีวิตที่เปลี่ยนทิศทางอนาคตของคุณเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่คุณเปิดอ่านแล้วอยากเปลี่ยนตัวเองแต่ครั้งนี้คุณไม่ได้แค่อ่านนะแต่คุณจะมองเห็นเส้นทางตัวเองได้ด้วย มือของคุณฉะนั้น ผมจะเอาเนี่ยเขาไลน์มาบอกผมก็จะเก็บไว้เนี่ยหลายท่านนะขอบคุณค่ะอาจารย์หนูเริ่มดูดวงเป็นดูให้ญาติเพื่อนคนรอบตัวทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่นมากไม่คิดว่าคอร์สออนไลน์จะสอนละเอียดขนาดนี้อาจารย์มาตอบเองด้วยตอนนี้หนูมีรายได้เสริมจากการดูดวงและได้ช่วยเหลือคนที่รักด้วยผมเรียนไปแค่เดือนเดียวก็สามารถอ่านพื้นดวงทำนายอนาคตได้เลยครับก็ อันนี้ก็คือถ้าคุณอยากเรียนนะฮะไม่ต้องเอาไปเป็นอาชีพก็ได้นะฮะเอาไปเป็นแผนที่อย่างเงี้ยนะฮะว่าจะลงทุนตอนไหนทำอะไรดีอย่างเงี้ยอันนี้คือเหมาะมากไม่ต้องให้คนอื่นอุปมาอุปไมยดวงดาวให้คุณคุณอุปมาอุปไมยแปลดาวเองเลยเจ๋งกว่าฉะนั้น โลกยุคนี้นะฮะคนรู้อนาคตจะได้เปรียบผู้อื่น เรียนเถอะ ในคอร์สโหราศาสตร์ออนไลน์ที่ชื่อว่าคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะฮะผมซอยเป็นตอนๆสั้นๆ เริ่มจากศูนย์ ได้ทุกคนในคอร์สนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษจาก 30,000 บาทเหลือเพียง 3,999 บาทบางท่านเสียมา 30,000 นะคอร์สนี้นะอันนี้คุณดูวิดีโอนี้คุณยังได้โปรผมขยายเวลาให้